สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมช่องแม่ศรีนวลชวนไป วันนี้ผมมีโอกาสได้มาเที่ยวแถวนครสวรรค์ มาไหว้หลวงพ่อเดิม ว่าที่นี่คนที่นี่เขาให้ความสักการะบูชา ผมก็เลยเป็นบุญ วาสนาของผมสองคนผมเมียได้มาไหว้กราบท่าน เพราะว่าที่นี่ ชื่อเสียงเรียงนามของท่านว่า มีให้พุทธคุณเป็นอย่างดีนี่ครับหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมศักดิ์สิทธิ์นะฮะท่านดูป้ายฮะ เพราะว่าญาติแถวนี้ก็แนะนำมาผมก็อยากมาไหว้ท่านสักครั้งหนึ่งเพราะไหนๆก็ได้มาที่นี่แล้ว แต่มันเป็นบุญตามากครับ หลวงพ่อเดิมอยู่อำเภอ หนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อยู่ใกล้ๆกับหลวงพ่อพัดวัด ห้วยด้วน นี่ครับ ใครถ้ามีโอกาสเดินทางผ่านมาทางนี้หรือตั้งใจจะมาเที่ยวมาไหว้ ก็มาได้นะครับท่านไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่แค่200กว่ากิโล หลวงพ่อเดิมวัด หนองกลับ นี่ครับดูป้ายครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองกลับ อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ ดูของที่ระลึกนะครับ พระบูชาเนี่ยฮะ มีกำไล มีเนี่ยเหรียญ นี่คือหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นครั้งแรกครับที่ผมได้มาที่นี่เพราะผมก็ไม่เคยได้ยิน ชื่อเสียงเรียงนามมาก่อน แต่พอผมมา ทางนี้ปุ๊บคนแถวนี้ญาติแถวนี้ก็แนะนำมาว่าหลวงพ่อเดิม ท่านศักดิ์สิทธิ์พุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ก็เลย อยากมาไหว้ท่านสักครั้งหนึ่ง นี่ครับหลวงพ่อเดิม นี่คือในอุโบสถของพ่อเดิมที่ท่านประดิษฐานอยู่ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆวัดอีกทีว่าจะมีอะไรบ้างครับ นี่คือด้านหน้าของหลวงพ่อเดิมที่โบสถ์ของหลวงพ่อเดิมที่ประดิษฐานอยู่ครับเนี่ย ดูด้านบนครับชื่อ วิหารหลวงพ่อเดิม ซ้ายขวาจะมีช้างคู่บุญบารมีของ หลวงพ่อเดิมอยู่ครับ นี่ครับ ช้างพายงาม ช้างคู่บารมีหลวงพ่อเดิมพายทองพูนอยู่ซ้ายมือ แล้วก็พาย พังปทุมครับนี่ครับพายพังปทุม ช้างคู่บารมีหลวงพ่อเดิม ซ้ายขวา เนี่ยคือด้านหน้าของ วิหารของหลวงพ่อเดิมครับ นี่คือก็อยู่ในตลาดครับ บรรยากาศทั่วๆไปของวัดหนองกบหนองกลับ นี่ครับข้างในนู้นก็จะเป็นตลาดนัดตอนนี้ตลาดนัดก็ วายหมดแล้วก็ไม่มีแล้ว ช่วงนี้มันเป็นช่วงเที่ยง ก็ เข้าตลาดกลับกันหมดแล้ว ใครจะผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็แวะเวียนมาเที่ยวได้นะครับไม่ไกล จากกรุงเทพก็265 กิโล กรุงเทพอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ นี่ครับคือรอบๆข้าง บรรยากาศของวัด หนองกลับ ในตัวเมืองอำเภอหนองบัวครับมาง่าย สบายๆนี่ครับคือบริเวณหน้าโบสถ์หลวงพ่อ เดิม นี่ครับให้ดู
ขอบคุณมากเลยค่ะ
โอ้โหมีกระชายเอ้ยไม่ใช่ขิง ขิงนี่กี่กิโลเนี่ย
จ้า ถ้าเอายกหมดนั่นก็เอาคิดโลละ20จ้า
หมดนี่นะ
จ้า
ได้กิโลเนี่ย
ไม่กี่โลละจ้าประมาณ2 โลหรือ3 โลอะไรค่านี้3 โล4 โลแหละ
อ๋อ
พอลอง
คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ